สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Artty ที วี วันนี้มาอยู่กับรายการ Thai Fight Weekly นะครับผม กับในงานไทยไฟท์วานา นาวาหัวหิน กับคู่ของแสนชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับโมฮัมหมัดคาลิลนะฮะอันนี้เป็นยกที่หนึ่งครับผมในจังหวะนี้แสนชัยมีการทำหน้าเหมือนเงยมองฟ้านะจังหวะนี้ครับผม อ่าครับผมแสนชัยก็ต่อยแยบฮะแยบหลอกอ่าโมฮัมหมัดสวนมาครับผมยังไงโมฮัมหมัดเตะไปหนึ่งทีนะครับ อ่า จังหวะนี้ยังไงโอ้แสนชัยเข้าขาซ้ายไป วันนี้ยังไงครับ อ่าครับผมตอนนี้ก็เป็นการดูเชิงนะอ่าโมฮัมหมัดก็ออกหมัดไปครับผม จังหวะนี้อ่าอ่าจะหลอกเตะครับผมอ่าแสนชัยเอาคืนบ้างนี่ครับ วันนี้เอาจดจดจดต้องเอาก็ใส่กันแล้วแลกหมัดไป เอาครับผมจังหวะนี้โมฮัมหมัดก็เตะออกไปนะครับเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง นะครับผมนี่จดจดจ้องไปนะนี่ครับผมเตะซ้ายไป ยังไงโอ้โหจังหวะนี้โดนแสนชัยสวนมานะ อ้าวเตะทีไปทีไปอ้าว ยังไงครับผมจังหวะนี้อ้าวจะจะแลกหมัดใส่กันนะ ยังจดจดจ้องกันอยู่นะครับผมเอาแล้วครับผม แย่หมัดไปฮะแย่หมัดไปเนี่ยจะหลอกเตะอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยังไงอ้าวจะต่อยเหรอนี่ครับผมแสนชัยเตะคืนด้วยขาซ้ายไปครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงฮะอ่ามูฮัมหมัดก็จะหลอกๆนะฮะ ไม่ให้แสนชัยเข้าทำได้นะฮะ สนหมัดกันแล้วก็ยังไงโอ้จังหวะนี้แต่ว่าเนี่ยครับผมแสนชัยต่อยเข้าลำตัวโดนแล้วก็โดนสวนมานะอ้าวถีบไปก่อนยังไงจังหวะนี้ จะแลกหมัดกันยังไงจังหวะนี้โอ้โหแทงเข้าครับผม โดยแสนพี่แสนชัยแล้วก็โดนสวนมานะ บอกได้เลยว่าโอ้โหคู่ต่อสู้ในวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับผมจังหวะนี้ อ่าโดนถีบไป แสนชัยโดนถีบไปนะ ยังไงครับผมจังหวะนี้โอ้โห แลกหมัด สวนเตะ แล้วยังไง อ้าวถ้าอ้าวจะแทงเขาฮะแต่แทงไม่โดน ยังยังดูเชิงกันอยู่จังหวะนี้แสนชัยออกหมัดซ้าย ไปครับผมแล้วก็จะแลกเตะกัน จังหวะนี้ยังไงฮะชนไงอ้าวมามาเตะมาฮะยังกันกันได้แล้วหมดยกที่หนึ่งไปครับผม เดี๋ยวยกที่สองกันนะครับเดี๋ยวยกที่สองกันนะครับจังหวะนี้ไม่ทันไรมูฮัมหมัดก็เดินเข้าใส่แสนชัยอย่างรุนแรงเลยแต่ก็โดนจับก่อนซะก่อนแสนชัยเบี่ยงออกมาได้แล้วก็ยังไงฮะแสนชัยก็ถีบสวนไปแล้วจังหวะนี้มูฮัมหมัดก็สวนมาครับผมจับกอดก่อนเลยครับผมจังหวะนี้อันตรายนะฮะ ดูครับผมแสนชัยแก้เกมนี้ยังไงฮะแต่เมื่อกี้ถือว่าแก้เกมได้ดี ดูครับผมจังหวะนี้มูฮัมหมัดก็บุกพยายามบุกเข้ามาครับผมโอ้โห เหมือนบ้าคลั่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะยังไงครับผมจังหวะนี้แสนชัยก็จะแลกมากับมูฮัมหมัดนะฮะแล้วก็โดนแต่โดนมูฮัมหมัดสวนมาสวนมาแรงเอาเรื่องและจังหวะแบบนี้ยังไงแสนชัยแทงเข่าแล้วก็สวนมาแล้วก็แทงเข่าแล้วก็ ฟันศอกแทงเข่าเข้าไปแล้วจังหวะแบบนี้โดนกอดแล้วครับผมต้องแยกกันก่อนนะฮะ ยังไงครับผมจังหวะนี้โอ้โหหมัดขวามาแรงเลยจากมูฮัมหมัดจังหวะนี้แสนชัยก็ไม่ยอมนะครับผมก็สวนแลกกันไปฮะ อ้าวจับแทงเข่าทีนึงเอามูฮัมหมัดจะสวนหมัดขวา นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่ายกนี้เริ่มมีความรุนแรงแล้ว ยังไงครับผมโอ้จังหวะนี้แสนชัยสับศอกเข้าได้ดีนะครับผม มูฮัมหมัดต้องจับก่อนเลยนะมันนั้นแย่นะ อ่าจะก่อนอะไรนานเล่าจะก่อนอะไรนานเล่าเออเออเอาไงเอาเอาจังหวะนี้ แสนชัยเริ่มโชว์ของแล้วครับผมเตะซ้ายไปแล้วตามด้วยแทงเข่ามามาสวนหมัดมาแล้วจังหวะนี้นี่ครับผมจะสะบัดสะบัดศอกไปทีนึงนี่ครับผมแทงเข่าซ้าย โอ้โอ้โห มูฮัมหมัดต้องจับก่อนหยุดเลยฮะมันนั้นแย่นะฮะแย่ เอาครับผมมาต่อกันนะฮะจังหวะนี้แทงเขาเข้าไปแล้วตามด้วยการแลกหมัดกันนะบอกโอ้จังหวะนี้แสนชัยออกหมัดได้เข้าเป้าดีกว่านะนี่ครับผมตัดเข้าลำตัวแล้วก็มูฮัมหมัดต้องกอดอีกทีหนึ่งนะเพื่อหยุดจังหวะนะฮะของแสนชัยจังหวะนี้แสนชัยแทงเข้ามาโอ้โหมูฮัมหมัดจะสะบัดศอกนะ แต่แต่ทำไม่โดนนะโอ้จังหวะนี้หมัดซ้ายไปแล้วยังไงตามด้วยหมัดขวาแสนชัยเอาคืนบ้างฮะตัดเข้าลำตัวแล้วก็มูฮัมหมัดจะสะบัดศอกแต่ก็ ไม่ได้ฮะหมดยกที่สองครับผม ช้านะครับผมนี่ครับผมช้านะครับผมนี่ครับผมจังหวะนี้ที่แลกศอกกันนะฮะนี่ครับผมแสนชัยที่จังหวะแทงเข่าด้วยนะนี่ครับผมนี่ก็มีภาพหนึ่งฮะแสนชัยสับศอกเข้าไปโดนเข้าเป้าเต็มๆเลยแล้วก็จังหวะนี้ครับผมมีสะบัดศอก สวยงามนะอ่ามาดูยกสุดท้ายนะครับผม จะดูว่าจะเป็นยังไงฮะอ่าจังหวะนี้มูฮัมหมัดก็รีบเข้าทำเลยนะเพื่อจะปิดเกมนะฮะให้เร็วๆจังหวะนี้ครับผมยัง ยังดูเชิงอยู่จังหวะนี้แสนชัยเตะเข้าซ้ายไปฮะมูฮัมหมัดก็พยายามสวนด้วยหมัดนะฮะ อ้าวจะเตะจะเตะเจาะยางครับผมแต่ก็เจาะไม่ได้ครับแสนชัยก็สวนคืนมาก็มูฮัมหมัดก็ป้องกันได้และจังหวะนี้ยังไงครับผม เหมือนจะโดนเตะฮะ เอาแล้วครับผมแล้วตอนนี้ยังไงโอ้โหแสนชัยจะพยายามจระเข้ฟาดหางครับผมแต่ทำไม่ได้นะวืดหมดเลย <laughs> แล้วยังไงเอาแล้วครับผมในจังหวะแบบนี้ยังไง ดูการ footwork กันดูจังหวะการเล่นจังหวะนี้แสนชัยเตะซ้ายไปหนึ่งทีนะครับผม ยังจดจ้องอยู่เอายังไงแสนชัยต่อยหลอกฮะต่อยหลอกสวยนะจังหวะนี้ เอาครับผมยังจดจ้องอยู่หาพยายามจังหวะโอ้โห ลูกถีบนี้ถีบเข้าไปด้วยเต็มแข้งขวาแล้วแสนชัยก็สวนเลยทันทีครับผมยังไงยังไง โอเคครับผมยังได้กอดกันอยู่ ถือว่าเบรกเกมได้นะ ทำได้ดีครับผมสำหรับมูฮัมหมัดนะฮะ เอาครับผมแสนชัยก็จะเอาคืนบ้างฮะสวนคืนบ้าง เอาครับผมยังไงยังไงเอามูฮัมหมัดก็พยายามให้แสนชัยเข้าทำได้ง่ายนะ พยายามถีบออกบ้างแล้วจังหวะนี้ครับผม เหมือนโดนอะไรโดนศอกใช่ไหมโดนนับเลย โอ้ แตกเลยครับผม ตาขวาฮะไหวหรือเปล่าโดนนับแปดครับผมจังหวะนี้โอ้ไปก็จะตีลังกาเตะเข้าไปทีนึงแต่ก็วืดนะฮะ เหมือนพี่แกลืมเติมทูมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จังหวะนี้พี่แสนชัยชกปิดหมดยกสุดท้ายครับผม <laughs> นี่ครับผมดูภาพช้านะผมโอ้โหจังหวะนี้ตัดเข้าลำตัวไปก่อนนะฮะ แล้วก็ นี่ครับผมตามด้วย หมัดอ่าใช้มือซ้ายกดเข้าไปเพื่อจะแทงเข่านะฮะ นี่ครับผมก็ในบรรยากในภาพบรรยากาศในงานก็ ช่วงท้ายก็มีฝนตกเล็กน้อยครับผมนี่ครับผมประกาศผู้ชนะนะครับผมก็เป็นพี่แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อึส อึส